ดาวศุกร์ยกย้าย สี่ราศีมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ ก็อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าเรียกว่าหมอแมนก็ได้นะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ กับที่นี่ก็นำเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับโชคชะตาราศีนะครับ นำมาฝากกัน แล้วก็ใครที่ชื่นชอบเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตานะครับ ภาพรวมเป็นดวงรายเดือน หรือว่าดวงโชคลาภต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของความหมายตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขในเบอร์มือถือนะครับ เป็นตัวเลขมงคลวันที่ สิบหก วันที่หนึ่งนะครับ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านกดติดตามกันไว้นะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ เอาละครับในวันนี้เนื้อหาของเรานะครับ วันนี้ที่อัดคลิปอยู่นะครับ เป็นวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งวันที่ แปด เนี่ยจะมีดาวหนึ่งดวงที่มีการโคจรถอยหลังจนข้ามราศีเลยนะครับ นั่นก็คือดาวศุกร์นั่นเอง ถอยหลังจนข้ามราศีมาอยู่ที่ราศีพฤษภ แล้วก็ได้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินถอยหลังที่ได้ผลดีเข้ามาด้วยนะ อย่างไรก็ตามไอ้ผลดีที่มันได้นะครับ มันอาจจะได้แบบไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เพราะว่าดวงดาวนั้นเขาเดินถอยหลังอยู่นะครับ ในโหราศาสตร์จะให้ความสำคัญนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าดูว่าดวงดาวนั้นอยู่ตำแหน่งไหนดีแล้วจะดีหรือเสียอะไรอย่างนั้นนะครับ เราก็จะต้องดูดวงดาวในลักษณะของการโคจรว่าเขาเดินเร็วกว่าปกติไหม เขาเดินช้ากว่าปกติไหม เขาเดินถอยหลังไหม หรือว่าเขาหยุดนิ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นคุณภาพของดวงดาว ต้องดูประกอบกันนะครับ นะ ไม่ได้ว่าดูอย่างใดอย่างหนึ่ง และที่สำคัญนะครับ ในดวงส่วนตัวก็ต้องดูคุณภาพดาวด้วยว่าในมหาทักษะนั้นได้คุณภาพเป็นอะไรนะครับ เป็นการบอกเรื่องเรื่องราวว่า จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ อาจจะไม่สามารถบอกทักษะของทุกคนได้นะครับว่าดีหรือไม่ดีจะเป็นสีเป็นมนตรีเป็นกาลกินี แต่วันนี้บอกไกด์ไลน์ได้ว่าในตำแหน่งนี้ที่ดาวศุกร์ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยได้ความหนักแน่นมั่นคงนะครับ แล้วราศีไหนที่มีเกณฑ์ที่ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่บ้างนะครับ แต่ทรัพย์สินนั้นอาจจะเป็นของที่มีตำหนิ อาจจะเป็นของมือสอง หรืออาจจะเป็นของที่ยังไม่ได้รับณเดี๋ยวนั้นนะครับ อาจจะเป็นต้องจองต้องอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า เพราะว่าดาวเนี่ยเดินถอยหลังอยู่ มันย่อมต้องมีการล่าช้าเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อันนี้เราจะมาเช็คกันนะครับ สี่ราศีนะครับ ราศีแรกนะครับ ก็คือราศี พฤษภนะครับ ราศีพฤษภหรือว่าลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ดาวที่มาทับลัคนานะตอนนี้ตอนนี้เลยก็คือเป็นดาวศุกร์นะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่าตัวเองเป็นเกษตราธิบดีเข้มแข็งมั่นคงนะฮึกเหิมมีภาวะความเป็นผู้นำแถมตอนนี้นะครับดาวอาทิตย์ก็ยังทับลัคนาอยู่ด้วยแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนพันธุซึ่งแปลว่าทรัพย์สินอาจจะเป็นบ้านจะเป็นรถอาจจะเป็นของใช้ในครัวเรือนเครื่องครัวต่างๆนะครับโซฟาใหม่เครื่องครัวใหม่ตู้เย็นใหม่เครื่องดูดฝุ่นใหม่อะไรก็ได้ที่มันเป็นของอยู่ในบ้านนะครับหรือของใช้ในสำนักงานเป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้อะไรก็ได้นะเป็นของทรัพย์สินของคุณนะครับแต่ว่าเกริ่นมาว่าเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ใช่ไหมเพราะนั้นเราไปโฟกัสที่พวกบ้านรถคอนโดหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆไปเลยนะครับอย่างนั้นจะชัวร์กว่านะราศีพฤษภครับ ดาวอาทิตย์ที่มาทับลัคนาร่วมเรือนกับดาวศุกร์ได้คู่โสรสมหามงคลเป็นคู่สมพลที่ไม่ใช่เล็กๆนะฮะโสรสคือความยิ่งใหญ่มั่งคั่งเพราะนั้นมันต้องเป็นของชิ้นใหญ่แน่เลยนะถ้าเป็นของถ้าเป็นมือถือก็เป็นมือถือที่ราคาสูงนะครับไอไอความที่ชิ้นใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยไม่ได้ไปมองที่ขนาดอย่างเดียวนะมูลค่าใหญ่โตก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะครับเพราะนั้นชาวราศีพฤษภก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโดดเด่นนะครับต่อมานะครับ ราศีหรือลัคนาราศีกรกฎนะครับ แน่นอนครับเพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวเจ้าเรือนพันธุคือดาวศุกร์นะครับแล้วก็ดาวพันธุโคจรเป็นเกษตรในภพลาภะลาภะเนี่ยก็แปลว่าลาภผลหรือว่าสิ่งที่เราแสวงหามาได้เพื่อตนเองนะครับลาภะยังแปลว่าจุดที่นั่งที่นอนที่ทำงานนะคือจุดที่เราพำนักอยู่นั่นคือภพลาภะนะครับแล้วพันธุก็ตรงตัวแล้วคือบ้านรถคือทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เพราะนั้นมีโอกาสที่จะได้นะครับเอ๊ะที่สำคัญนะครับดาวอาทิตย์ที่อยู่ในตำแหน่งเรือนลาภะเป็นดาวการเงินของชาวราศีกรกฎด้วยนะครับเออเพราะนั้นของเนี้ยของชิ้นเนี้ยจะต้องเป็นของที่มีราคานะครับแล้วก็ชาวราศีกรกฎเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ติดขัดที่จะซื้อนะบอกคือมีเงินซื้อเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับก็สุดอันนี้สุดแล้วแต่นะบางคนอาจจะไม่ได้ซื้อเองก็ได้บางคนอาจจะได้จากคู่ครองคนรักนะบางคนอาจจะได้จากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์นะครับ ราศีต่อมาครับได้แก่ราศี กุมนะครับ ราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนั่นเองนะฮะลัคนาราศีกุมนะครับดาวศุกร์ที่เข้าไปเป็นเกษตรเนี่ย มันเป็นเรือนพันธุพอดีเท่ากับว่าพันธุเป็นเกษตรนะครับพันธุเป็นเกษตรก็คือว่ามีความมั่นคงนะมีความเข้มแข็งหนักแน่นเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าอยากจะได้รถยนต์ก็มีโอกาสได้สูงเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าราศีกุมนั้นพระอังคารก็ทับลัคนาอยู่นะครับพระอังคารทับลัคนาอยู่นะถึงแม้จะถึงวันที่สิบหกมิถุนายนพระอังคารเองก็ยกย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับพออยู่ในเรือนการเงินปุ๊บก็ไป โคจรโยกกับดาวพันธุก็คือดาวศุกร์อีกได้คู่มิตรอีกนะครับแสดงว่าเกณฑ์ที่จะได้มันยาวๆเหมือนกันนะเพราะนั้นใครตอนนี้กำลังมองในเรื่องของทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยก็มีเกณฑ์มีโอกาสมีความใกล้เคียงมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะในช่วงนี้มันจะมีสี่ราศีนะครับก็เอาใจช่วยนะสำหรับราศีกุมขอให้ได้นะครับขอให้ได้ขอให้โดนนะ ต่อมาครับลัคนาราศีสุดท้ายนะครับได้แก่ ลัคนาราศี มีนนะครับ ราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนนะครับก็ เราจะเห็นได้ว่าพอดาวศุกร์เนี่ยโคจรถอยหลังมาก็ได้ตำแหน่งเป็นสามแก่ลัคนานะครับก็คือปทุมเกณฑ์นะครับดาวปทุมเกณฑ์เนี่ยใน keyword ก็คือว่าสิ่งที่คุณมุมานะสิ่งที่คุณพยายามเพียรพยายามมาตั้งแต่ตอนแรกซึ่งมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลยังไม่ได้ประสบความสำเร็จณตอนนี้พอมันเป็นปทุมเกณฑ์สิ่งนั้นมันจะประสบความสำเร็จนะครับปทุมเกณฑ์คือดวงของคนที่จะประสบความสำเร็จมาจากความความขยันหมั่นเพียรความวิริยะอุตสาหะนะครับจนทำให้คนอื่นนั้นยอมรับได้คุณอาจจะได้รถใหม่ที่แบบดูแล้วเนี่ยเชิดหน้าชูตาคุณอาจจะได้บ้านใหม่ที่อยู่อาศัยใหม่ที่รู้สึกว่าโอ้โหมันยกระดับชีวิตตัวเองมันอัปเกรดขึ้นมานะครับเออถ้ารถก็เป็นรถแบบเออดูดีนะส่งเสริมภาพลักษณ์เราเพราะว่าอังคารที่จะโคจรมาทับลัคนาคุณวันที่สิบหกอังคารนั้นแปลว่ายานพาหนะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถือว่ามีเกณฑ์แหละนะครับในชาวราศีนี้ก็คือชาวราศีมีนนั่นเองนะอ่ะส่วนใครเอ่อจะซื้อได้ไม่ได้ยังไงก็อยู่ที่ดวงส่วนตัวของคุณด้วยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าดาวพันธุคุณตกกาลีหรือว่ากาลกินีอ่ะแทนที่ว่าบางทีนะคุณอาจจะไม่ได้ซื้อแต่คุณอาจจะได้ขายออกไปก็ได้นะครับหรืออาจจะได้เปลี่ยนนะซื้อใหม่แต่อาจจะเป็นของมือสองอย่างนี้นะครับเพราะว่ากาลกินีมันแปลว่าของใช้แล้วนะครับเออเพราะนั้นมันก็มีหลากหลายคำพยากรณ์มันก็มีลึกลงไปนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับฟังเป็น guideline ตรงนี้คุณก็ไปพยายามบิวให้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณเองนะครับถ้าใครแบบว่าเอยอยากจะเช็คดูว่าจะได้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ลองมาเช็คส่วนตัวกันนะครับเอาละครับก็ ขออวยพรให้ทั้งสี่ราศีที่หมอแมนทายไปก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับกับทรัพย์สินกับของมีค่าที่คุณตั้งใจตั้งความหวังเอาไว้นะครับส่วนราศีอื่นๆที่เหลือนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ตรงนี้เท่านั้นครับ ไม่ใช่ใจอยู่ที่กระเป๋าสตังค์ <laughs> แล้วล้วงไปเนี่ยไม่มีกระเป๋าด้วยตัวนี้นะนี่ กระเป๋าอยู่ข้างล่างนะโดยปกติจะอยู่จะมีกระเป๋าเสื้อตรงนี้ทุกอย่างอยู่ที่กระเป๋าสตางค์อยู่ที่เศรษฐกิจในครัวเรือนของคุณนะครับถ้าคุณมีตังค์พอคุณก็มีเกณฑ์ที่จะซื้อมาได้อยู่ตลอดเวลาเพียงว่าตอนนี้ก็เป็น guideline กันนะครับว่าราศีใดที่มันมีแววนะครับอีกหลายๆราศีนะครับก็จะมี feedback ต่างกันใน การที่ดาวศุกร์ยกย้ายนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาคุยกันนะครับ เอาละครับ ถ้าท่านชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ของเรื่องของดวงดาวนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ อย่าลืมเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลขนะ เออ นะครับ เอาครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ กลับมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ